สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ แดดออกแต่เช้าแล้วมื้อนี้ ฝนก็น่าสิเซาตกแล้วล่ะครับนี่ อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว เพราะมันออกพรรษาแล้ว ข้าวก็ล่มหมดแล้วครับเนี่ย อากาศเริ่มเย็นๆแล้วตื่นมาแต่ว่าแดดออกแต่เช้าเลยมื้อนี้ อันนี้บักเยี่ยครับนี่ บักเยี่ยอยู่สองสี่สองห้าครับนี่ อันนั้นครูมันครับบักษานั่นสองตัวนี่เป็นครูกันนี่ครูเกิด เยี่ยกับบักษานั่น บักษาอยู่มันสองห้าสองหก ซุ่มหนึ่งกับเขาสวนไปหรอ นี่ครับ นี่ก็ บักษาตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองสี่สองห้าครับ ไก่หกเดือนย่างเจ็ดเดือนครับ วันนี้ก็ย่างแปดเดือนครับนี่ นี่รอยงามๆครับนี่สาตัวนี้ อันนี้ก็ บักเยี่ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองโลหาครับนี่ปั๊มมาแล้วเทื่อนึงนี่ เขียวตัวนี้ก็ปั๊มมาแล้วเทื่อนึงปั๊มก็มาล่อมาล่อเขาย่อมได้เจ็ดนาที มันเป็นเชิงครับ บักเขียวตัวนี้เป็นเชิง มีเชิงอยู่ตัวเดียวนอกนั้นเป็นพม่าหมดครับ อีกซุ้มหนึ่งก็เข้าป่าหมดแล้ว มีศีสาตัวหนึ่งก็สิส่งไป ไอ้ โคราชมื้อนี้ล่ะครับ แล้วก็มื้อวานน่ะส่งไปพะเยาสองตัวครับ มื้อก่อนนี่ก็ส่งไปพะเยาสี่ตัว นี่บักแดงบักแดงนี่ก็อยู่ หกเดือนที่เขาเดือนที่เจ็ดล่ะครับนี่บักแดงนี่ก็เลย อีกซุ้มหนึ่งนั้นก็เข้าไปในในสวนหมดแล้วซุ้มนั้นก็ออกสีแดงสีสาหลายครับ ไก่รุ่นเจ็ดเดือนรุ่นหกเดือนที่เขาเจ็ดเดือนก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าโตนี่แหละครับ ก็ส่งไปเรื่อยๆครับ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับนี่ก็ ออกสีแดง นี่ก็ออกแดงๆครับนี่ นี่ครับนี่ก็บักแดงนี่แข้งตัวนี้ก็งามครับตัวนี้อยู่ประมาณสองสองสามสองสี่ครับตัวนี้ซุ่มนั่นก็อยู่ประมาณสองห้าครับ แต่ว่าบักแดงตัวนี้สีใหญ่แน่หน่อยเนี่ยตัวนี้ ตรงนี้ก็สีใหญ่แน่หน่อยสูงครับ นี่กำลังพอดีแต่ว่าบักนี้สิอนาคตสีใหญ่ บักนี้ก็สิไปพุ่นละครับสองหกสองเจ็ดพุ่นละ แล้วก็มีทุนครับศีสา ศีสากับบักเขียว นี่ก็มีศีสานี่ครับนี่ก็บักเขียวนี่นี่ก็เหลืออยู่ตัวเดียวเพิ่นเอาชลบุรีเอาไปสองเหลืออยู่ตัวเดียวเหลืออยู่เขียวนี่ตัวเดียวนี่ครับ อันนี้ก็บักสา ซุ่มหนึ่งก็เข้าไปในฝุ่นอีกว่าท่านวานเขาให้มันมันกับ ไป เข้าไปในสวนอีกทางหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ข้างหน้าก็อีกกลุ่มหนึ่ง รุ่นรุ่นนี้ก็เหลือบ่หลายครับรุ่นรุ่นนี้ก็เหลือรุ่นหกเดือนย่างเจ็ดเดือนนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบตัวครับ เพราะว่าส่งไปเรื่อย นี่ก็บักแดงครับนี่นี่ก็เป็นไก่แม่ ไก่แม่ก็หลาย บักแดงตัวนี้ก็งามครับแต่ว่าอยู่ประมาณสองโลสามสองโลสี่ล่ะไก่มันนั้นเต็มอยู่เลยรุ่นเดียวกันกับบักเนี่ย ไก่อะไรไล่กันนะครับ หาเดือนหกเดือน อย่างเดือนที่เจ็ด บักเขียวตัวนี้ก็งามครับเนี่ยบักเขียวตัวนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียว ว่าท่านวานเขากันวานเขาเดี๋ยวมันก็มา นี่ก็บักสาอีกตัวหนึ่งบักนี่ก็สีใหญ่สูงครับเนี่ย ตัวนี้ ร้อยก็สีสูงครับเนี่ยสาตัวนี้ บักแดงตัวนี้แข็งงามขนาดครับ ตอก็แหลมแหลม นี่ก็สิร้อยใหญ่ ร้อยสูงร้อยใหญ่แน่หน่อย อันนี้ก็สิบ่สูง ปานใด ซุมนี้ก็สิอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณสองสี่เนี่ยครับสองสี่สอง สองสามสองสี่แหละครับ ไก่บ่ทันได้เต็มปานใด อืมจังซุมมื้อนั้นก็ไปสองห้าแล้วนะ ตรงนี้มันน่าสิใหญ่ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ